ปิดโฆษณาในแอป Google Chrome ไม่ให้เด้ง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาปิดโฆษณาใน Google Chrome กัน อย่างเช่นที่เรากดเข้าไปที่แอปนะคะ กดเข้าไปที่แอป Google Chrome แบบนี้ ก็จะมีโฆษณาเด้งแทรกขึ้นมาตลอด บางทีมันจะทำให้เรารำคาญกันเลยทีเดียว วิธีการปิดอันดับแรกให้เราเข้ามาที่ Google Chrome ให้ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ในส่วนนี้ต้องขออภัยหน่อยนะที่หน้าจอลาย จากนั้นพอเรากดเข้ามาที่ Google Chrome แล้วให้เราไปที่จุดวงกลมสามจุด นี่ค่ะ กดแตะเข้าไป อ่ะปั๊บ จากนั้นนะคะให้เราไปที่การตั้งค่า ให้เราไปที่การตั้งค่า นี่นะคะ และให้เราทำการปัดขึ้นเลยคำว่าการตั้งค่าเว็บไซต์ หาคำว่าการตั้งค่าเว็บไซต์ นี่อยู่ด้านล่างเลยนะคะ กดแตะเข้าไป จากนั้นให้เราทำการเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น ไปที่คำว่าโฆษณาที่รบกวน โฆษณาที่รบกวนให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นของเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ทำการเปิดอยู่ให้ทำการกดปิด กดปิด อ่า ให้เหมือนกับของน้ำนะคะ หลังจากที่เรากดปิดแล้ว เขาก็จะขึ้นว่าโฆษณาถูกบล็อกในเว็บไซต์ที่ทราบว่าแสดงโฆษณาที่รบกวนหรือทำให้เข้าใจผิด ก็เรียบร้อยนะคะ เพียงแค่เราปิดเท่านี้ เราก็จะสามารถปิดไม่ให้โฆษณาเด้งแทรกเราได้ตลอดเวลา ซึ่งบางเว็บไซต์อาจจะขึ้นโฆษณาได้นะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการปิดไม่ให้โฆษณาในแอป Google Chrome เด้ง สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ